สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟูฟู ตอนนี้เราก็ดูที่ปั๊มกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันเพื่อไปใส่รถ เอ ที วี ไม่รู้ว่า ต้องขับไม่ได้แหละภาวนาครับ เพราะว่าพี่ที่โรงงานบอกว่าขับได้ผมก็เชื่องั้น ก็เหมือนเดิมครับสไตล์คนเน่าๆยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอา ถังน้ำมันกัน อยู่หลังรถผมนี่แหละ แล้วก็ ไปเข้าโรงงานกัน เจอกันครับผม นี่ครับ เราก็ได้มาแล้ว กับเบนซินของเรา ไปขึ้นรถวู้ สวัสดีครับตอนนี้เราก็เอา เอ ที วี ขึ้นหลังรถเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราไปโรงงานกันก็เช็ค ดูว่าแบตมันใช้ได้ไหมสรุปแบตใช้ ต้องดัมเอา แต่ว่าผมเอาแบตมอเตอร์ไซค์อีกคันมาเปลี่ยนแล้วกัน นี่ก็ถึงบ้านเสี่ยยักษ์แล้วนะฮะ
โอ้ย
สุพรรณ สุพรรณ is calling me โอเคเจอกันครับผม
สวัสดีวัยรุ่น ลองน้องนี้เข้าดิ
นะครับ ก่อนเดินทางเราก็ต้องอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ ตัดผมโกนหนวดสักหน่อย สวัสดีครับ ตอนนี้เรา
ไม่เอาไม่เอา
ถึงสุพรรณกันแล้วก็เปลี่ยนให้เสี่ยยักษ์ขับนะครับเพราะเดี๋ยวเข้าบ้านเขากับ
ไม่เอาไม่เอา
เอ ที วี คู่ใจของเราวันนี้เราจะไปซิ่งกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
ไม่พังดังแน่
เหนื่อย เจอกันวัยรุ่น เจอกันสุพรรณ เราใกล้จะถึงแล้ว เพิ่งมาถ่ายตอนจะถึง <laughs> ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วโห ไม่ไกลด้วย บ้านเราอยู่ใกล้ สุพรรณบ้านเราครับผม ไปกันดีกว่า
มาสุพรรณ
ว้าว ถึงแล้วครับผมสุพรรณบ้านฉัน บรรยากาศดีมากครับแต่แดดร้อนอยู่เพิ่งถึงนี่ เอ ที วี เราพร้อมแล้วเดี๋ยวนี้เราจะเข้าลุย ผมจะพาไปออฟโรดกันนี่โอ้โห ทุ่งหญ้าสวรรณา วิทยาเขตสุพรรณบุรีโอเคครับเดี๋ยวเราขนของแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบกันอีกที กูเป็น YouTube Blogger เจ้าของบ้านครับ
อยู่ข้างบ้านผม
เอ๊ะ บรรยากาศสวยมาก
บอกเลย
จัดไปเราขนของกันลงก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่สุพรรณแล้ว ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังเก็บของลงนะคะ แล้วก็เพิ่งตื่นนอนตั้งแต่อยู่นนท์จนมาถึง โอ้ยมึงมันสวยจังเลยวะ แสงดีมากเลยอะ
มึงคุยคนเดียวเยอะนะ ทำไมเพื่อนเจ้าคือคนเดียวงง
สวัสดีครับวันนี้เรา มาเจอกันกับเกษตรเลสซิ่งอ่าเราใส่เสื้อเกษตรมาเราก็ต้องเป็นอยู่ในสวนเกษตรเลสซิ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ รอบ สวนเกษตรของบ้านเสี่ยยักษ์นะฮะ เราไป กันเลย Woo! Let's go.
เราก่อไฟกันแล้วนะครับ วันนี้
ขอบ
เก็บของทำอะไร ย่างปลาให้พี่ย่างปลาเผาปลา
อ่ะ
เหลือสุดท้ายกางเต็นท์ เหี้ยไปไหนวะ ฮู้เสร็จแล้วครับ สุพรรณบ้านฉัน ขี้เมาสไตล์ ครับวันนี้มากับน้องไก่นะฮะเดี๋ยวเราหมัก โดยการใช้ซอสหม่าล่าสูตร ดั้งเดิมที่เราทำมาของร้านจิ้งจกพ่นไฟครับผมแล้วก็เป็นซอสข้างล่าง เป็นน้ำหมักป้าเชงนะฮะเพิ่ง import มาแล้วเดี๋ยวเราเป็นไก่อบฟางกันคืนนี้น่าจะได้กินพรุ่งนี้เช้าพอดีนะเจอกันเราทาไก่ดีกว่า อุ้ย ไก่มีขนแลบออกมาเลย ตะไคร้ตะไคร้ อันนี้นะฮะหลังจากที่เรา จุกดูกับน้องไก่เรียบร้อยแล้ว หันหน้าให้เขาดูหันหน้ากล้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่
สัตว์ไก่คอหัก
เดี๋ยวผมจะโดนออกแล้ว จัดไป เราต้องควงก่อนเฮียเดี๋ยวโดนดราม่าเล่นไก่แล้วเดี๋ยวเราคุมปี๊บแล้วก็อบประมาณ ฟางสูตรก็เป็นชั่วโมงอยู่นะ แต่สูตรเราก็จะเอา ถ่านไว้รอบๆมันจะได้สุกเร็วๆหน่อยนี้เราทำการ ห่มผ้าให้น้องไก่นะครับ เพราะเรารู้สึกว่า มันน่าจะหอมดีเพราะอุตส่าห์ตัดใบตองมันแหละ ใบตองมันจะเป็นมันจะเอาไปอบปลาทำห่อมงห่อหมกอะไรได้ เป็นพืชที่ใส่เอ้ยไม่ใส่ใช้ได้ทั้งอุ้ยทำออกวะเนี่ย พืชที่ใช้ได้ทั้งต้น ว้าบมัดครับมัด ทีนี้ก็มัดเลย ไม่มีเชือกก็เชือกกล้วยนี่แหละ ยังคงคิดถึงเสมอเรียบร้อย ห่อใบตองแล้ว นี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาถ่าน เอาถ่านเอาอะไรลงนะครับใบตองก็อย่าลืมล้างกันด้วยนะจ๊ะ เราจะถ่านลงข้างบนข้างๆเพื่อให้ มันสุกเร็วเพราะว่าฝนแม่งเริ่มมาแล้ว เจอกันไก่อบฟาง สุกแล้วยัง มันลำบากตอนที่เปิดดูนี่แหละเชื่อกูปะ
เออ
ทีนี้แหละควัน
เอาเอาข้างล่างเอาข้างๆก็ดิ
เดี๋ยวดิ ใจเย็น
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าไก่ที่เราอบไว้เป็นเวลาสามสิบวันนะคะจะเป็นยังไงบ้าง
นี่มึงอบไก่หรือมึง เลี้ยงลูกเนี่ย
ฮึบ
ว่าแล้วร้อนเกินไอ้เหี้ยไก่คอไหม
อุ้ยต้นตัวสวยนะ
เดี๋ยวไปย่างเดี๋ยวไปย่างเพิ่ม กูมึงดูน้ำรถไปถึงนู่นเลยไอ้เหี้ยกูว่าตุ๋นนานไป
แรก
แฟนคุณคอพับ นี่นะครับผลของการกินเหล้า กินเหล้าเยอะนะครับจะเป็นแบบนี้ ไปดูไก่ทิ้งไว้ไอ้เหี้ยสุ่มเอาสุ่มเอาชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมง
เอ้ยสองสามชั่วเกือบสามชั่วโมง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใครบอกไม่สุก ไปเราไปชิมกันดีกว่า
อันยุยยุยยุยนั่นคืออะไรอะใบตองเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่กูเอาใบตองโอ้ยเหี้ยใบตองแห้งเลย น้ำมันหมดครับคุณผู้ชม เราออกไปได้แป๊บเดียว น้ำมันหมด เราต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะ ไป นี่ครับทีม service เรา สุดยอด ขับไปเพื่อนกำลังขึ้นเกียร์เกียร์สองเลยกูว่าเฮียแล้วปิดไว้มันวอดวอดเฮ้ยน้ำมันหมดเชียบชิบหาย ไม่กลัวอะไรครับ กลัวน้ำมันหมด อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเรานะคะ ก็หลังจากที่มาอยู่ที่นี่หนึ่งวัน เอ้ย สองวันหนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้ก็จะถึงตอนที่เราต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าชิลๆตื่นมากินข้าวแล้วก็นอน แล้วก็กินข้าวอีกรอบนะคะ เราจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตก แล้วก็แดดก็ไม่มีเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อคืนก็นอนกันตรงนี้เลย บรรยากาศตอนคืนดีมาก คือแบบ อืม ดีอะ แล้วก็โชคดีที่ว่าฝนไม่ตกนะคะ ค่ะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยมากับเพื่อนนะคะ แล้วก็คืออารมณ์ที่แบบว่าไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็มาอยู่ที่นี่ก็ให้ฟีลแล้วก็อารมณ์เหมือนมาที่บ้านเลย ไหนวะ ใช่ เหมือนแบบ ก็คือบ้านก็อยู่ต่างจังหวัดนั่นแหละ แล้วมาที่นี่ก็คือแบบ อืม โอเค ก็ถือว่าทดแทนกันได้นะคะ แล้วก็มากับเพื่อนก็สนุกมาก เพื่อนๆก็น่ารัก ตอบเหมือนนางงามไอ้สัส ใช่ค่ะ ต่อจากอันเมื่อกี้นะคะ เอ่ม ยังไงอะ ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ ก็จะฝากความในใจถึงเพื่อนๆในทริปนี้นะคะ สำหรับทริปนี้เป็นทริปที่เห็นไอปอนเมาน้อยมาก คือแบบมีสติที่สุดตั้งแต่เจอมันมาแล้ว แล้วก็อีบอยก็คืออำนวยความสะดวกทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เพื่อนในทีนี้สำหรับน้องฟางนะคะ น้องฟางนี่ก็คือ ยังไงอะ แรกๆก็คือ เออ ก็เกรงๆแหละ แต่ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า โอเค น้องก็ take care ดีอะ เออ ไม่ได้แย่เลย ใช่ ตอนแรกก็กลัวว่าแบบจะไม่กล้าคุยแล้วแหละ แต่เอาไปมาก็ อืม ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเลยค่ะ สนุกมากสำหรับทริปนี้ ก็หวังว่าทริปหน้านะคะ เราก็จะได้มาเจอกันนะคะ สำหรับทริปนี้ ไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะหนองฟางของเรานะคะ ผู้ร่วมทริปอีกคน
ปิดเครื่องแล้วกันนี้
คนนี้เลย
จอดได้นานจัด
<laughs> มันกลับไม่ได้กูไม่รู้มันกลับยังไง นั่นแหละค่ะทุกคน
ไม่เป็น ไปไม่เป็นเนาะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าวันนี้เรา สนุกสนานกันมากี่วันนะ
สองวันหนึ่งคืน
สองเดือน
สองเดือนเลยเหรอ
รู้ไม่เห็นตัวเองเหมือนกันอะ
ปลอดภัยใส่หมวกครับ เดินทางใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง
เก็บขาดด้วยค่ะ
เดี๋ยวดิแป๊บนึง เจอกันครับผม เดินทางกลับกันดีกว่า